วันนี้พาชมคลิปเต็มๆของการช้อปปิ้งที่ COOP สวิตเซอร์แลนด์ง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีอุปกรณ์ที่เป็นแท่งสแกนเนอร์แบบนี้นะคะ เพียงแค่เราเอาบัตรสมาชิกของเรา แตะไปที่ตู้ค่ะ ปึ๊บ แล้วเขาก็จะบอกว่าเราต้องใช้คาถาวิเศษอันไหนในการใช้ค่ะ คาถาเนี้ยอย่างที่เคยโชว์ไปตอนนั้นน่ะก็คือเขาก็จะเอาไว้ยิงนะคะ เวลาซื้อสินค้าแล้วก็จะขึ้นรายการมาให้ค่ะ ระหว่างทางขอพาดูราคาของเพลินๆนะคะ ยกตัวอย่างอย่างอันนี้แตงโม เสี้ยวหนึ่งนะคะ ประมาณ หกจุดเก้าห้า สวิสฟรังก์ก็เกือบสองร้อยบาทค่ะ ของที่ทานบ่อยมากเป็นประจำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือหมวดน้ำส้ม ก็จะชอบกินน้ำส้มที่มีเกล็ดด้วยค่ะ ยี่ห้อที่ชอบมากก็คือจะเป็นยี่ห้อนี้ อันนี้ แล้วก็จะมีอันนี้ส้มสามแบบค่ะ แล้วก็จะมีส้มล้วนอีกแบบหนึ่งด้วย อ่า อันนี้ ยี่ห้อเนี้ยก็จะหนึ่งลิตร เก้าจุดสี่ห้า ค่ะ นี่ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ชอบมากนะคะ กินสลับสลับกันไป ที่ใช้คาถาวิเศษค่ะ ก็คือเราหยิบของจากชั้นนะ เสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องนี้ยิงไปที่ของค่ะ ปึ๊บ เขาก็จะขึ้นรายการเลยว่าเราซื้ออะไรราคาเท่าไหร่ จากนั้นเราก็เอาของใส่กระเป๋าเราได้เลย นี่เราก็มีรถเข็นนะคะ ก็เอาใส่ลงไปเลย แล้วก็ลากไปช็อปต่อค่ะ มาดูราคานะคะ อันนี้ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ก็ สี่จุดเก้าห้า นะคะ คือมันมีหลายแบบนะ มันมีแบบ Bio กับไม่ Bio นะคะ คือหมายถึงว่ามีแบบออร์แกนิกกับไม่ออร์แกนิกค่ะ แล้วก็ซื้อสตรอเบอรี่หนึ่งแพ็คค่ะ ยิงเลย ปึ๊บ มันก็จะมาขึ้นรายการที่นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาสตรอเบอรี่เก็บ อันนี้ก็จะเป็นหมวดสลัดผักคร่าวๆนะคะ ก็จะมีหลายแบบหลายผักเลย ราคามีตั้งแต่เกือบๆสองไปจนถึงสี่สวิสฟรังก์ค่ะ ถ้าถุงใหญ่หน่อยก็เกือบจะห้าสวิสฟรังก์ค่ะ โปรดอีกหนึ่งอย่างค่ะ ผักโขม นี่เลย ห้าจุดเจ็ด อย่างกีวีที่นี่นะคะ ก็ลูกละ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปดห้า ค่ะ อะโวคาโด ไบโอด้วยนะคะ ก็คือเป็นแบบออร์แกนิกนะ ลูกละ หนึ่งจุดเก้า ก็คือ เจ็ดสิบ บาท อย่างที่ชอบกินคือเห็ดแชมปิญองค่ะ กินจนน่าจะเป็นเห็ดอยู่แล้ว เพราะว่าชอบมาก อร่อยมากนะคะ มีทั้งแบบไบโอ แล้วก็มีทั้งแบบธรรมดาค่ะ ราคาก็ประมาณ เก้าสิบ บาทนะคะ สามร้อย กรัม ตอนช่วงหน้าหนาวราคาดีกว่านี้นะ สามีบอกว่าจะทำข้าวหน้าไก่ให้ค่ะ จริงๆควรจะใช้เห็ดขาวมั้ง แต่เราชอบสีน้ำตาลมากกว่า เอาอันนี้นะ การยิงอย่างนี้เลย ติ๊ด ราคาก็จะมาปรากฏในนี้ แล้วก็เอาใส่กระเป๋าค่ะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวค่อยขนกลับบ้านทีเดียว สิ่งที่ชอบกินคือถั่ว ลักษณะมันจะคล้ายๆถั่วที่แบบเอาไปทำถั่วฝักยาวผัดพริกขิงได้ค่ะ ราคาก็ดีงามมาก อันนี้ก็ขีดละประมาณร้อยกว่าบาทค่ะ ถั่วต่างๆมากมายเลย กระเทียมไบโอค่ะ เจ็ดสิบบาท ได้เยอะๆแบบนี้ นี่ผักกาดขาว อันนี้เป็นแบบออร์แกนิกนะคะ ราคาก็อาจจะสูงนิดนึง ถ้าเป็นของที่ต้องชั่งแบบนี้นะคะ เราก็เอาใส่ถุงค่ะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะ เพราะว่าถ้ารักโลกอ่ะ บางทีเราก็ไม่ต้องใส่ถุงพลาสติกค่ะ แต่ว่านี่จะทำให้ดูเต็มกระบวนการ จากนั้นเราก็เดินไปชั่งค่ะ ขั้นตอนนะ เราก็เอาผักวางที่ตาชั่งค่ะ แล้วเราก็กดเบอร์ หนึ่งหกหนึ่ง ค่ะ แล้วรอสักครู่เขาก็จะปริ้นออกมาค่ะ แล้วก็เอาแปะที่ถุง แล้วก็สแกนค่ะ เจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้ก็ราคาไม่แรงมากนะ ถ้าเทียบว่ามันเป็นออร์แกนิกด้วยเนาะ มีมะเขือเทศหลายแบบมากเลย แล้วแต่ชอบเลยเนี่ย อันเนี้ย เอาไปกินเล่นๆ อร่อยมากเลยนะคะ กินแทนเวลาอยากขนมอะไรอย่างเงี้ย ดูสิ แค่แบบมะเขือเทศอย่างเดียวก็คือแบบเยอะ เยอะแบบไปหมดแล้ว แฮปปี้มาก ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือแบบกินลูกพีชเยอะมากเลยค่ะ มันหอม หนึ่งหมวดที่ชอบมากนะ คือน้ำแร่อัดแก๊สที่นี่ค่ะ นอกจากมีแบรนด์ local Swiss แล้วเนี่ย แบรนด์ฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้ก็มีด้วยนะคะ เบียร์มากมายหลากหลายแบบเลยค่ะ มีทั้งแบบมีแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ นี่แค่ผนังด้านเดียว ยังมีนู่นอีกผนังหนึ่ง และนี่ไม่ใช่ซูเปอร์ที่ใหญ่ด้วยนะคะ หมวดนมค่ะ นมพืชก็จะมีให้เลือกเยอะมากเลย นี่ ราคาก็จะประมาณ สองจุดเก้าห้า สองจุดเจ็ด สามจุดสาม นะคะ แล้วแต่นมค่ะ เป็นนมวัวก็ราคาไม่ถึงสองค่ะ ถูกมาก เจ็ดสิบบาท ก็มีหลายแบบนะคะ มีทั้งแบบ บี โอ Free Range ไก่อารมณ์ดี ไก่แฮปปี้ แพ็คหก แพ็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปจนถึงแบบหมวดล่างๆนะคะ ก็จะราคาย่อมเยาลงมาหน่อยค่ะ ก็ สิบ ฟองนะคะ ถ้าเป็นไซส์ M อันนี้ก็ ห้าจุดห้า ค่ะ แต่ถ้าเป็น บี โอ เนี่ยก็จะ หก ฟอง อยู่ที่ สี่จุดเก้าห้า ค่ะ ก็จะราคาสูงนิดนึงค่ะ แล้วก็เป็นไซส์ L ค่ะ เขาก็มีไซส์ S ด้วยอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็มี เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ออร์แกนิก บี โอ Free Range คือสุดยอดเลยค่ะ ป้ายนี้นะคะ แล้วก็ราคา หกจุดหกห้า ค่ะ เลขหกมันคำนวณยากนะคะ มาดูอันนี้ ไข่ไซส์ M สี่ ฟองค่ะ สามจุดเจ็ด ก็ตีว่าฟองละหนึ่งสวิสฟรังนะคะ ก็ตีว่าฟองหนึ่งประมาณสัก สามสิบ บาทได้ค่ะ ไข่ไก่ที่นี่ อันนี้คือแบบแพงนะ เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้เปิดคือแบบถูกกว่านี้ก็มี ช็อกโกแลตที่มากมายมหาศาลค่ะ ช็อกโกแลตนี่คือแบบเป็นชั้นที่ใหญ่มาก ใหญ่มากๆๆๆๆๆๆค่ะ ยังมีด้านนี้อีกนะคะ แล้วยังมีด้านอื่นอีก เดี๋ยววันไหนเราจะต้องมาทำรีวิวแบบเฉพาะช็อกโกแลตแล้วแหละ แล้วเนี่ยเป็นแค่ห้างเดียวนะคะ แล้วก็แต่ละห้างหมายถึงว่าต่อให้เป็นห้างแบรนด์เดียวกันเนี่ย ถ้าคนละสาขาบางทีก็จะมีความใหญ่เล็กไม่เท่ากันค่ะ แล้วถ้าเป็นคนละห้างคนละยี่ห้ออย่างเงี้ย ก็จะมีช็อกโกแลตที่ไม่เหมือนกันอีกด้วยค่ะ ซื้อสองอันลดด้วย ซื้อไปเลยค่ะสองอัน รถเข็นล้นมากเลยค่ะวันนี้ เพราะว่ามีน้ำอยู่หกขวดนะคะ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันค่ะ และนี่ก็คือรายการช้อปปิ้งทั้งหมดของวันนี้นะคะ ยอดรวมอยู่ที่ ห้าสิบสาม สวิสฟรังก์ซื้อได้ทั้งหมด สิบเจ็ด อย่าง รถก็เต็มแล้วค่ะ มาจ่ายเงินกันค่ะ วิธีการจ่ายง่ายๆนะคะ ก็คือเอาไอ้แท่งเนี้ยยิงไปที่ คิว อาร์ ของเขาค่ะ ปึ๊ด แล้วมันก็จะ transfer ข้อมูลจากแท่งนี้นะคะ ไปที่เครื่อง
ตรวจรายการก่อน
ตรวจแล้ว เมื่อกี้ตรวจแล้ว
โอเคอันนี้เป็นส่วนลดใช้บิลมันจะขึ้น
อ่า แล้วก็จะมีส่วนลดให้ด้วยค่ะ โอเค ส่วนลดที่ได้จากเมื่อกี้ที่เราซื้อของบางอย่างที่แบบว่าสองอันนะคะ แล้วก็กดดูรายการ กดดูให้หน่อย
แค่นี้ครับมีแค่นี้
อ่า อ๋อ โอเคค่ะ บางอย่างที่ขีดออกก็คือเทคสองของการถ่าย เปลี่ยนภาษาได้ด้วย อ่า แล้วก็กดเช็คเอาท์ค่ะ เดี๋ยวมันน่าจะมีส่วนลดอีกหรือเปล่า
ก็มีมีอีกครับเดี๋ยวกดไปก่อนนะ
ค่ะ
ก็
เขาก็ถามว่าสแกนครบนะ
ดูได้
โอเคค่ะ แล้วก็ <laughs> ซื้อเหล้าค่ะ เหล้านะคะ รายการมันก็จะต้องมีพนักงานมาตรวจอายุค่ะ เมื่อกี้เขาถึงขั้นหาปีอายุเราไม่เจอ โอเค แล้วก็จะมีรายการ rebate อันนี้ช็อกโกแลตนะคะ ที่ได้ลด แล้วก็ถั่วเคลือบช็อกโกแลตที่ได้ลด เหลือแค่ห้าสิบเท่านั้นเอง ทำการจ่ายเลยค่ะ แล้วก็แตะการ์ด ตืด เรียบร้อย เขาก็จะปริ้นใบออกมาให้นะคะ ซึ่ง ซึ่งไม่ใช่ใบเสร็จเนาะ เป็นเหมือนใบรับของ แล้วเขาก็จะถามเราว่าเราจะเอาใบเสร็จไหมค่ะ ปริ้นค่ะ ก็จะปริ้นใบเสร็จออกมาให้อีก ยาวปรื๊ดเลย จะเอาหรือไม่เอาใบเสร็จก็ได้นะคะ แต่ส่วนมากเราจะเอาเพราะว่าชีวิตแม่บ้านเนาะ ต้องกลับไป track นู่น track นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ออกจากร้านได้เลย ไปค่ะ ไม่ต้องจัดของใหม่แล้ว ตกเย็นมาซื้ออีกรอบหนึ่งค่ะ ซื้อพวกขนมไอศกรีม โดนไปสี่สิบห้าแน่ กลับบ้านกัน วันนี้วันจันทร์เที่ยงนะ คนเยอะมากเลย ปกติซุปเปอร์จะไม่คนเยอะขนาดนี้เลยค่ะ ค่อนข้างจอแจวอแวอยู่เหมือนกัน พอมีรถแบบนี้แล้วก็ง่ายขึ้นนะคะ ก็ลากมาซุปเปอร์แบบนี้ ซื้อของอะไรแล้วก็ใส่รถลงไป แล้วก็เข็นกลับบ้านไปเลยค่ะ จริงจะบอกว่าในแอปอะมันสะสมคะแนนได้ด้วยนะ แล้วก็เอาคะแนนน่ะมาลด ว้าย ดอกไม้สวย สิบห้าบาทเท่านั้นเอง สิบห้าสวิสฟรังก์ค่ะ กินข้าวยังไม่ได้เลย ไปต่อค่ะ กลับบ้าน ก็เมื่อกี้พูดถึงไหนนะ เออ ส่วนลดที่เราได้ในแอปอะค่ะ เราก็เอามาทำเป็นส่วนลดเงินสดตอนจ่ายเงินได้ด้วยนะ แต่ว่าพอดีว่าเมื่อวันก่อนมาซื้อเราก็เพิ่ง เพิ่งใช้ point ไปหมดเลยนะคะ เหมือนซื้อ สิบบาทได้หนึ่ง point มั้ง แล้วก็ร้อย point เป็นหนึ่งบาท อะไรอย่างเงี้ย จำไม่ได้แล้ว มันก็ไม่ค่อยได้ point อะไรเยอะแยะมากมายหรอกค่ะ ยกเว้นบางช่วงมันจะมีช่วง double point อย่างงี้นะคะ ก็จะโอเค เดินกลับบ้านกันค่ะ แยกข้างหน้า ไม่ไกลเลย แต่คุณพี่เขาจะ speed ช้าหน่อยนะคะ เขาอ้างว่ารถมันเตี้ยค่ะ เข็นลำบาก มันจะเป็นไซส์พอดีกับเรานะ แต่พอดีวันนี้เราถ่ายคลิป พี่นกก็เลยเป็นคนลากค่ะ นี่บ้านเราก็อยู่ตรงนี้เอง ปรื๊ดนะคะ เดี๋ยวไปตั้งใจเดินดีกว่า ก็ถึงบ้านแหละ คือแบบว่า ห่างเท่าไหร่นะพี่นก หนึ่งร้อย เมตรอะไรอย่างนี้นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรได้ ไม่ไกล เพราะว่าทำเลที่นี่สะดวกมากเลยนะคะ ถึงบ้านแล้วเครื่องวิดีโอ ถึงห้องแล้วค่ะ เร็วมาก และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่ไปช็อปมาค่ะ เต็มแน่นๆไปเลยนะคะ ขออนุญาตไปเก็บของเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปช็อปแผนกอื่นๆ ส่วนที่เหลือใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย